อาจารย์นะ
ได้ได้ได้
คนอื่น
แม่นของของกินยังให้มันเบิดเด้อพุ่นว่าหั่นน่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ไปค่ะพนักงานน้องไว้
มันก็จี้ข้างนั้นคุ้มกินให้มันเบิดเสียดายกับพุ่น โตได้น่ะกินเบิดเด้อ
น้องจับกิน
ยังบ่เบิดอยู่ขบุญพะนะ
เพิ่นยังบ่เบิดเขาคุ้มกินจนเบิดเลยอิ่มคักบาด
เราก็เบิดจับนึง
เริ่มที่ขายหกสิบแล้วมั้ง
เจ้นะห้องน้ำตลอด
ว่าอาซ่องก็นี่นะ เห็นยุบปลาน่ะ
บ่เห็น ต้องเอาแต่ต้องเรา
เห็นเลย
เบิดก็เบิดพอดอกเป็นว่าก็เดิม
เอ๊ะแต่หลายคนกินบ่จะกินหยัง กินหยังลูก กินหยัง
ไปแล้ว
เอาเจ้ากิน เอาเอาบ่วงเข้าปากแล้วเฮาสิดึงบ่วงมันรุด มันมือรุดมีแต่คาบบ่วงไว้ จะอายคน ดึงบ่วงมันบ่ออก มือออกบ่วง คาบไว้
แอม
เล่นน้
เพื่อนมาหากินมัน
ดินขาว
บุญมันคึมบ่
ดินขาวเกิบ
เสร็จ
เออ
ขาวเกิบพัน
ไปใช้มันนี่
ดินขาวเกิบ
ไปใช้มันลูก มามามาพี่น้องนี่พี่
ำกล้องคือว่าเปล่า เป็นลูกกล้องบ่
ละยัดกัดแก่ได้บ่ไปได้ฮะ
เป็นได้ตาเมียนะใครไหนล่ะบ่
อืม
เป็นลอกจะบ่ลุ้นไม่ได้เด้แม่ข่อยมาแล้ว พอดีเลย
เกือบบ่ทัน
โอ้ย เพิ่นแรกกับเพิ่นมื้อนั้นก็เบิดเกือบเป็น เป็นลัง ยินเอายินเอายินเอาอยู่ โอ้เราเก่งนะ ไม่ใหญ่นี่ไม่ใหญ่ซ้อนเนี่ย
เราบ่ได้เมาเด้อ
โอ้ยคอเราดีดว่าเป็นอิหยังรถแต่งๆพอ
วัยรุ่นนี่นะยอมแพ้เรา
เออ
ไปวงดนตรีแล้วสาวไวๆแล้วไปนั่งเลยสอดแจ้ง อาแจ้งแล้วก็แจ้ง เราไปนั่งก็
เสี่ยว
แม่จะนางได้แม่
หาเสี่ยวเนี่ยเนี่ยเจ๊
เมนูที่สามแล้วนี่
ใจมันจะไปไปดิ ไก่นี่
ครบยังนะเอาออกนะครับ
แกล้มมานะครับ
ไม่ตกใจแล้ว
มาพอแล้วนะคะพอแล้ว
ได้เลย กดเลยค่ะ
โอ้ยจะให้ตั้งรักแน่
อ๋อจีชนะบ่แต่ละก็เอาคือมูอ้าวคนละบ่
เจ้าเจ้าได้เจ๊
อ๋อคือเป็นสัญลักษณ์
กล้องนี้เอ่ยนะต่างหมู่นะ
โมเมนต์เขาตั้งระเบิด
ระเบิดอยู่ข้าง
บอกว่าได้
ก็เติมให้แม่
ถ้าสิบ่สิบ่ออกเบิดจะบ่บู
คือว่าบ่งามยามบุญ
แล้วเราไปสอบ
บ่งามยามบุญ
จัดยากินกินแล้วก็เชื่อบ่บ่ทัน
ที่กับมืออื่นได้
ใครแน่สั่น
บ่ได้ดอกมืออื่นเป็นวันเสาร์
มันเขากินมันได้
แต่ชื่อว่า
อยู่อยู่กับปากจ้า ถั่วหลับบับ
ในแหลมบักละมากินน้ำตักแตก
ข่าวใครแต่มองผู้อื่น
พากัน
จับยังกับผู้อื่นดอก
ไปฉีดยาหักขามาแลกให้นี่แล้ว
เฮ้าซัมเมอร์ว่าเมาแล้วเจอยาฆ่าแมลงนี่ยัดลงทางออกแต่สวนนี่ดอก
สิเมายาเนี่ยนะ
หาขาบุ้ง
หาขามาแลกก่อน
อากหูซึกบ่
กูจึก
ขนาดพัวยังพิงลักแก๊สเลย
คันว่าผัวกับเมาเมียกับเมากับพวกมาไล่กับคนละข้างซอยกัน เออซอยกันแล้วเนาะ
รถนะเบิ่งเล่นให้มันดีๆเด้อ
เขาย่านต้องคล้องกลางอย่างเดียวแล้ว
เสียตะข้องไปเล่นหรือบ่ได้ได้
ได้พึกอยู่บ่เนี่ย พึกอยู่บ่หรือว่าขับเป็นแล้ว
บ่เฮาเคยขับรถคนใด
เออ
ก็เลยบ่เนี่ย
ไปหาของไปหาของไป
เออขับทางนี้ก็บ่
ของอยู่ไหนไป
มันหัวยาวเนี่ยบ่
เออมันหัวยาวก็หัวสั่นเนาะ
เพาะอยู่
ขับรถคนใดมันหัวสั่นมันก็เออครับนั่นก็มันก็
อย่าง
ง่ายอยู่มันยาวมันกาหัวมันนั่น
เอามาเพาะ
แม่ได้มือแล้วแม่
บ่เคยขับแต่ออโต้แหละ
เดือนได้แม่
ไปทางใด
เดือนไหน
เดือนนี้แฮมสองค
ยามสองค
อ๋อนี่ดับ
ำยามสองคำกับประมาณวันที่สิบ
เพ่งเพ่งกับ
ำมันนี่ก็เฮาก็หาคำ
เพ่งกับวันที่สิบ สิบห้า
ที่มาแล้วบอกมันตรง
สิบเจ็ดเนาะ
หกค่
วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด
ยังบ่หึงนี่นี่จ้ะ
เออเจ้าคนสิกับโมแม่นดอก
บ้านบ้านก็บ้าน
ำแฮมสองค่ำบ่แม่
แม่น
ที่สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ
เจ็ดนั่นแหละ
วันที่สิบเจ็ด
นะ
ยังออกใหม่สิบสามคำ มันถึงวันที่สิบสามป่ะแม่
จังว่า
แม่น
มื้อนี้หาคำเลย
เพราะว่าวันที่กับคำน่ะมันตรง
หกแล้วมื้อนี้
ปีนี้นะ
ฮะ
หก หกค่ำมื้อนี้
เขามีงานมา
วันที่หกมื้อนี้
ของวัดคำหนึ่งกับวันที่หนึ่งเนาะไล่ง่าย
หกคำเจ็ดคำแปดคำเก้าคำสิบ
เออ
มีปี
ๆแมนแมนสิบสามค่ำนะวันที่สิบสาม
สี่สิบห้าคำหนึ่งสองคำสิบสองมื้อ
ตรงกันในปีนี้นะสบายไล่ง่ายอยู่
นับแต่มื้อนี้ไปสิบสองมื้อ
ปีใดผู้ใดแปดสองคนผู้นั้นแต่คนละแปดสองคนแล้วก็ไปเดือนเดือน
วางมือหนึ่งหรือว่านี่ ตามันก็มันเคยกินเนาะ
ตามเลยแสบ
ก้อนก้อนไอพี่เอาไว้หัวนะเอาเลยหัวนะ
ต้มขึ้นน้ำเชยเลย
มันเด้ยายาเตียวกันยังยังอยู่ค่ะหากบ่ยอมเด้กินมันเบิด
จะพากันกินอะไรเนี่ยเนาะกินยังกับเรือ
กับบ่เบิดเป็นตาสิรวยขนาดนี้
จะลงวัดอยู่บ่แม่ใหญ่
ฮะ
ลงวัด
ตลาดแล้ว
เออเออ
ไปจุดมุกุลมุกุลแล้ว
เจ้านาซับยาเบิดแต่น้ำ
ยังไงบ้างเฮ้ยยามุกุล
แม่
โดย
ปกติคือไหวสามเดือนแม่
ปลาหนึ่งมะนาว
โบจักเนี่ยทานใหญ่เพิ่นมาดิเนี่ยทานใหญ่มา
ซุเมอร์นี่นะ
เพิ่นให้ทำนั้น
ซุเมอร์นี่มันเว้าพื้น
ไอ้แล้วว่าเพิ่นยังให้เอาแท้สองคำเนี่ยเรา
ค่าใช้จ่ายเนาะว่าแล้วมันก็ขึ้นกับมันคือการระดับ
ระดับผู้ผู้ใหญ่ผู้น้อยหั้นแหละกันว่าถือกันเป็นยาทานแล้วบ่ห้วยมันก็ระดับหกสิบวันหรือว่าเก้าสิบวันแล้วแหละ
ผู้ใหญ่ระดับประเทศระดับเมือง
นั่นบ่
อันนั้นผู้น้อยเราก็แกกก็ห้วยคือว่าหั้นแหละ
อันระดับอาจารย์ดังๆก็ไหวได้แล้วร้อยกว่าวันเออผู้ว่าจะร้อย
เออ
<laughs> ปีหนึ่งสอง
เพื่อเพื่อลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิมาครบหน้าครบตา
อันนี้นั่นประมาณเจ็ดพันสา
มันก็ลงสิบห้าสิบห้าพรรษา
สิบห้าคือว่าแหละ
ในทงยางนะ
ปีเนาะ
อืม
บวชปีเดียวก็ข่อย
แม่
พักผ่อน
เมนูที่สามเพิ่นพี่น้อง
บ่เราฟิว
ปลาหนึ่ง
บ่กินเหล้ากินยา
ว่ามันจะสอนฮะคนละฟิวว่าล่างสาร
ยังยัง
คนละฟิวมาล้างแอลกอฮอล์ออกจากปอดจากตับ
ก้อนเดือนเกิด
สนุมไปแล้ว
เพิ่นน่ะเป็นคนคนคนในบ้านบ่
บ่คนมันจะพูด
โอ้
มามาเป็นเคยสู่
เจ้าจะหันมาหาของหันไปหาแม่ถึงจะอยู่เรื่องภายใน
ไปสู่เนาะ
จะลืมตาเด้อไอ้บ่างเด้อ
ฮะ
จะลืมตาเด้อ
โอ้เนาะเบิดแก๊สนึงเลย
เฮ้ยตาคือบ่มือน่ะแบบ บ่ยาก
แม่ใหญ่บ่ได้กินเบียร์บ่คุมื้อนี้
บริกินแต่เรื่องอะไรไปงานแต่ละงานก็ไม่
หรือว่ายาแต่แต่กินกับข้าวแต่มื้อน่ะผู้
แม่
ลืมว่าจะเข้าบุญนั่นลงเทียนนะว่าโยมจะยะ
เลย
ว่า
เวลาถอดขึ้นเธอจะว่า
สีมันบ่บ่
ลงมือยังมันมีมาอยู่
กินอะไรเขาไปนอนคนนึงตายเลย
แม่
เจ้าเอายายังสิมาสีโบงเจ้าเอายายังมาสี
ซื้อมาหรอ โอ้ยังมาห่วงเลย
เออตอนนี้ก็มาครัวคือกันเนาะ โจมตี
เจ๊จะมาหัวอยู่บ่
เบิดเลยได้กระเฮิงแล้ว
เบิดเติม
โจมตีหัวมันก่อน
แดกไปไหมครับเบิร์นนะ
ยัง
เบิดแล้ว
ทางหัวมันเบิดได้สินะยัง
มาหัวโจหัว
มักหัวเบิดก่อน
แบบทั้งข้าว ทั้งข้าวกินขมอง
ประตูพยัง ประตูพยังอุสวยอยู่
โอ้เสียงตู้บ่ได้ใช้ตึงๆบ่นะ
ประตู
เขาเริ่มดังแล้ว
มันหอมนะหัว
มันขัดกันไปยังมีเวลา
กินเงื่อมกับเขาออก
ที่ใจเขากับพ่อมสิถ่ายคลิปกัน ตอนนั้นจะเปิดเพลง
พัดกันบ่ได้พักเพลงเอานะ ว่า และใกล้ๆมือได้สิออกงานแล้วก็จะพังเอา
มันซุกผักนี้เนาะปลานี่เนาะ
สีมันถูกเท้าค่ะ
มีมีซึ่งยุอยู่บ้านนะเมื่อสิกินนะสิซื้อปลา
ซึ่งก็มี
แต่ก็ถือไปเสริมเสริมอีกจักสามชั้น
มันจะกินร้านกิน
เออมันจะทานกินเลย
พอซึ่งใหญ่แม่
อย่าลืมจะเตรียมเตาไว้ละลายโลด
เออ
ใหญ่ก็ออกเมื่อ
หนึ่งแต่ละสามตู้
หนึ่งใส่จานแล้วเด้นี่วางใส่จานแล้วก็หนึ่งเลย
แม่
อันนี้อะไร
นั่นแหละมันเอาออกยากเลย
เออ
แป๊บเดียว
พอกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่มารับชม
เป็นมือ